พระราชทานพระวโรกาสให้สื่อมวลชนเฝ้าพระราชทานสัมภาษณ์ถึงการทรงงานในฐานะทรงเป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือเล่มที่ 6 รวมทั้งพระราชทานคำแนะนำสำหรับวงการแฟชั่นและศิลปะหัตถกรรมไทยต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของไทยได้รับการปรับปรุงและพัฒนาจนสามารถเทียบเท่ากับของต่างประเทศซึ่งการช่วยอุดหนุนงานหัตถศิลป์ของไทยนับเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งระบบเช่นผู้ประกอบการวงการแฟชั่นและการท่องเที่ยว ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและพานพุ่มเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 8:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและพานพุ่มถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ณ โรงละครอาคาร 601 สำนักพระราชวังสนามเสือป่า มีพลเอกอดินันท์ชัยฤกษ์รองปลัดกระทรวงกลาโหมในนามรัฐบาลและประสบนิกรไทยกล่าวถวายพระพรชัยมงคล พร้อมนำนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านักเรียนนายเรือและนักเรียนนายเรืออากาศพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนจิตอาสาและกลุ่มชาติพันธุ์อาทิกระทรวงต่างๆกรุงเทพมหานครสำนักงานตำรวจแห่งชาติสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์บริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดกลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดบริษัทเบลลี่ยูเกอร์จำกัดมหาชนกลุ่ม BJC Big C บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดวชิราวุธวิทยาลัยมูลนิธิไทยทรงดำและชมรมไทยใหญ่เชิญเครื่องราชสักการะและพานพุ่มประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินพานพุ่มทองพานพุ่มเงินและพานดอกไม้ธูปเทียนแพจำนวน 124 คู่ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรทั้งในด้านการสังคมสงเคราะห์การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการส่งเสริมศิลปาชีพในงานหัตถศิลป์หลากหลายแขนงก่อให้เกิดการทำนุบำรุงสืบทอดงานศิลปะอย่างเข้มแข็งต่อเนื่องและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่กำลังพลที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายภพภูสมปองรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกปิยวัฒน์ถนอมลาภจ่าสิบเอกชัยชนะนามวงศาสิบเอกอัธพงษ์ยานฟั่นสิบเอกชาตรการวันทาสิบเอกคมกริตบุญจูงพลทหารบกอัมพลคงสำเร็จพลทหารบกคณาวุฒิเชื้อคำพศพลทหารบกนครินทร์โสตะพลทหารบกวชิระมีชัยพลทหารบกอนุพงษ์แสงโพพลทหารบกอัครชัยลาคำเสนพลทหารบกมงคลกล้าหาญพลทหารบกชานนเทียนคำและอาสาสมัครทหารพรานพงกรตรงดีกำลังพลที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้ทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ที่จังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พลทหารสุริวะมลิสูงเนินพลทหารวัชรพงษ์พันมาศและพลทหารศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกำลังพลที่บาดเจ็บและเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินอำเภอเมืองสุรินทร์ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกธีรพลเพียขันทีกำลังพลที่บาดเจ็บและเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพนายบัณฑิตอุ่นจิตและเด็กชายธิติวัฒน์บุญแต่งราษฎรที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดปทุมเมฆอำเภอเมืองสุรินทร์ ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของนายบัณฑิตและญาติของเด็กชายธิติวัฒน์ที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวด้วยพร้อมทั้งทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้ มูลนิธิ To Be Number One มอบเงินพระราชทานช่วยเหลือแก่ครอบครัวสมาชิก To Be Number One จังหวัดศรีสะเกษที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้ที่ห้องประชุมอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์โรงเรียนสตรีสิริเกศอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานกรรมการมูลนิธิ To Be Number One โปรดให้นายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกรองประธานมูลนิธิเป็นประธานในพิธีมอบทุนพระราชทานช่วยเหลือแก่ครอบครัวของเด็กหญิงทักษพรประชันและครอบครัวของเด็กชายพีรพัฒน์คุณาพันธ์ซึ่งเป็นสมาชิกชมรม To Be Number One โรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาจังหวัดศรีสะเกษและเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีรับสั่งถึง2ครอบครัวที่ถูกผลกระทบว่า ครอบครัว To Be Number One เราไม่ทิ้งกันและทรงแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตกับพระราชทานกำลังใจให้กับประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารและผู้ปฏิบัติการทุกคนที่ช่วยการรักษาอธิปไตยของประเทศไทย สำนักพระราชวังเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์โดยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม 2568 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ